ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ย่าหนิงก็ต้องทำงานอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ โปะยางนะคะ น้ำเราต้องคว่ำไว้เสียไว้ก่อนนะคะ ตอนกลางวัน เราก็เดินคว่ำน้ำออกนะคะ แล้วพอมืดเราก็กรีดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ การทำงานค่ะ การทำสวนยางนะคะ ต้นนี้นะคะ หน้ายางเสียหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เสียเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ กรีดยังไงยังไงก็ไม่ออกนะคะ มันไม่มีใบแล้วเนาะ โอ้ยมันจะตายแล้วนี่ ใช่ มันคงเป็นโรคแหละ ใบมันก็ไม่มีเหมือนต้นอื่นเนาะ นู่นนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้ปุ๋ยให้ฝุ่นมันแล้วนะคะ คว่ำน้ำออกก่อนนะคะ มืดนี้ก็ลุยแล้วค่ะ แถวแถวนี้มันยังไม่ออกนะคะ แถวแถวนี้ได้น้อยเนาะ ได้น้อยจังเลย สงสัยคนกรีดไม่เป็น กรีดยางอะไร น้ำยางไม่ออกได้น้อยน้อย ถ้าย่ากรีดนะ ย่ากรีดได้เยอะเยอะ น้ำออกน้ำยางออกเยอะนะ ย่ากรีดฝีมือย่าดีนะคะ ไม่ได้น้อยแบบนี้ดอก คว่ำน้ำออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลุยเย็นนี้นะคะ ประมาณ5 ทุ่มนู่นเลยนอนนะคะ5 ทุ่มหรือ6 ทุ่มนู่นเลยค่ะ กรีดเสร็จนะคะตี 5แล้วก็ลุกหยอดน้ำกรดนะคะ หยอดน้ำกรดเสร็จก็วันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องรีบไปค่ะ ต้องรีบไป ลงไปที่บ้านลุง ก็ไปสานกับลุงเนาะ เลยเร่งนะคะ หาความออกหมดเลยแหละนู่น เหลือตั้งเยอะ ได้น้อยน้อย กรีดไม่เป็น เราจะเต็มละกระปุกเรา ทำไมถึงกรีดได้น้อยจังเนาะ นี่นะคะ เราก็คว่ำกระปุกเอาน้ำออกนะคะ พอน้ำแห้งเวลาเราหยอดน้ำเวลาเรากรีดนะคะ น้ำกรดมันจะแข็งเร็วนะคะ เราก็เลยต้องคว่ำกระปุกไว้นะคะ ให้น้ำออกนะคะ นี่ค่ะ ชาวสวนยางนะคะ ไม่ถึงจะงานไม่หนัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะมันขยันค่ะ งานไม่หนักแต่เป็นงานขยันทำมาติมาต่อนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เต็มเลยนะคะ นี่ถ้าได้เยอะขนาดนี้เนาะก็คงจะได้หลายค่ะ ดูสิยากรีดยางสวยนะคะ ดูนะคะ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้คว่ำเลย คว่ำไป ต้นนี้ถึงต้นเล็กก็ออกเยอะเนาะนะคะ ออกเยอะด้วย ต้นเล็กๆนะนี่ ได้เยอะเลย ได้เยอะกว่าต้นใหญ่อีกเนาะก็แปลกนะคะ บางต้นนะคะ ต้นใหญ่จะไม่ได้เยอะเท่าต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กๆนี้ได้เยอะนะคะ ก็แปลกๆนะคะ ต้นยางเนาะแปลกค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ